ชวนเพื่อนๆสุ่มกินลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์ใครจะได้รสอี สีดำรสยางไหมหรือชะเอมเทศ กลิ่นเหมือนยางบนท้องถนน อันนี้แล้วกัน ยางไหม
บรึ้นขอคนกัน
ยางไหมยางไหม
ถ้าเอ็มเพศ หรือยังไม่ถ้าเอ็มเพศรสชาติเป็นไงอ่ะ ตอนแรกมัน burn อยู่ล้อมันล้อฟรีล้อ burn อยู่ตอนนี้ ไม่ละ
ยังไม่ไม่เป็นไงวะ เอาจะเอ็มเทศนี่ ไอ้หรือเปล่าวะ
จะเป็นกลิ่นอะไร
อะไรอะไรอ่ะ
อ้าวยัง อ้วกหรือพีช พีช
คือฉันกลัวรสนี้ที่สุดเลยอ่ะ เดี๋ยว
อย่าเพิ่งอ้วกสิใจเย็นเลย
ได้พีช
หรือว่ากินจะผุย
ว้าว
ว้าวอะไรอ่ะ
พีช
เหลือสี่เม็ด หูกัดคำแรกออกเลยอ่ะ
มันเป็นไงวะ
มันเหมือนนมบูดอ่ะ
ใครจะไปกลัวอ้วกกัน รสพีช
หรืออ้วกวะ ไม่รู้แต่อร่อยแต่แต่ก็ไม่อร่อย จ้าเลยโอ้มันชัดมากอ่ะ
ต่อไปรสแมลงเหม็นหรือมัชเมลโล่ย่าง สีมันดูเหม็นทุกอัน มึงไหว
ขำอะไรกันวะ เฮ้ยมามันโรยย่างเหรอ
เฮ้ยเม็ดนี้สีน้ำตาลเยอะอยากลองจิ้มเหลือเกิน
อร่อยไหม
มันดีดขึ้นมาเลยใช่เลยกลิ่นนี้เคยเข้าปากแมลงเห็นของเข้าปากของกลิ่นนี้เลยใช่เลยที่เราเคยตบปุ๊บแล้วกลิ่นออกอ่ะกลิ่นกลิ่นนี้เลย
อ่ะเอากลางๆละกัน ต่อด้วยยาสีฟันหรือบลูเบอร์ <laughs> ยาสีฟันหรือบลูเบอร์รี่
ยาสีฟันเปล่าวะ เซนโตได
เออยาสีฟัน
นี่คือเม็ดที่คุณเลือก ขอโทษนะครับมีแปรงไหม
อยากได้ยาสีฟันวะ เอาบูบูเบอรี่เฉยโอ้โหรอดอีกแล้วโอ้โห
อ้าวเหลือสองเม็ดเราต้องโดนสักอันแหละ กินยาสีฟันออกมาเลยตั้งแต่กัดคันครั้งที่สอง
เม็ดสุดท้ายไปฮะ บลูเบอร์รี่ ไม่โดนเลยครับผม